สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับจิ้นลายแนวครับผม มาดูทีมงานอีแต๋นซิ่งครับของบ้านนอกบ้านนาเราครับผม แต่ไม่ธรรมดาครับ เพื่อการเกษตรโดยตรงครับ
วันแต่ทำเอง
มาชมอีกคันหนึ่งครับ
แกแก
หลังจากที่ชมนิสสันแล้วครับ มาดูครับ เจ้าม่วงครับ ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องทีเดียวครับผม มาชมครับ มาดูภายนอกก่อน เดินชมภายนอกก่อนนะ ชมรอบๆก่อนครับ นี่ก็ทำเองครับ ตอนซื้อมามันไม่มีพวกตัวถังแบบนี้นะครับ อันนี้ซื้อเหล็กมาทำเอง เป็นพื้นธรรมดาพื้นไม้ครับ ขอบสิบสี่ครับคันนี้ มีตรงเตงแล้วก็เสริมแหนบเสริมยางกันกระแทก แล้วก็ต่อสเก็ตซีมา
เฮ้ย
คันนี้เจ้าของซื้อมาเป็นไม่มีตัวถังนะครับ เป็นแบบเปลือยครับ เปลือยทุกไม้ครับ แล้วก็ได้มาทำการบรรเลงเองครับ ได้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้ครับ สวยงามทีเดียว ตอนซื้อมาครับนี่เป็นพื้นไม้อย่างนี้เลย เป็นไม้แท้ครับ แข็งมากไม้นี้ เจ้าของยังไม่ปูเหล็กครับ เพราะว่าเสียดายไม้ครับ ต้องใช้ให้คุ้มก่อนครับ คันนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ครับ ใหญ่บรรทุกได้เยอะ เจ้าของทำเองทุกอย่างเลยคันนี้ ออกแบบเองครับ ตรงเตงแล้วก็เสริมลูกยางกันกระแทกครับ สวยงามครับใหญ่ครับ เรามาดูท่อนิดหนึ่งครับ ท่อยิงแบบตรงเลย เป็นท่อของเลดของมอไซค์ครับ เวฟร้อยสิบดังเพราะครับ พัดพัดพัดครับ ชมภายนอก
เยอะเลยมันเป็นโฟเฟสมูแต่ในกิ้วเฮ้ยปลายปลายเบีย
ภายใน
ปลายท่อ ดาดารถทุกไปบ้านเลยเนี่ย
สวยงาม พื้นเป็นไม้ครับ ชอบ ยังชอบในไม้อยู่ครับ อย่าดูครับ
จ้ะ
เกียร์ เกียร์
ไม่ต้องนอน ลินลินนี่เป็นหรอพี่ ไม่ลินเลยหรอ
โอ้
ก็เลย ฮะ
สวยงามครับ
ก็เลยนี่แต่ลินเหรอ นะกูได้เจอเด็ก
คอนโซลครับคอนโซลไม้ครับ ชุด
เป็นว่าคุณจานดูมันเป็นเนื้อปัดเลยเนาะ เป็นอะไร
โอ้กี่ดังเลยกี่กี่ลีลาจ้ะเฮ้
คือไม่ได้ยาพัน
ย กี่ดังเฮ้ยนึกเองดังเฮ้ยชอบบัตรจ้ะเฮ้ย
มาตั้งให้เลย
นะครับช่วยดันหน่อยนะครับจินไรแนวยังไม่ดังครับ ยังไม่ดังตังยังไม่มาครับ คำคมของตุ้มตามมิวสิก ผมพูดตามข่าวเนอะ นะครับมาดูชุดเบรกลม
คือ
นะครับ
รถเองคือสลอเด้อ
ใหญ่ครับเบรกชึบชับชึบชับ
มาได้เราไหม แบบนี้
นะครับ
เอ๊ะออกกันแต่สองพัน
ตรงรุ่นปั๊มลม เบรกเบรกอยู่ดีครับนี่มันจะยื่นมาเบรกดังจบเลย อันนี้คาร์ดครับสั้น ครับ มันมันคนละระบบกับรถยนต์นะครับรถยนต์นี่ถ้า เบรกไม่ได้นะครับไอพวก
อันนี้เบรกอันเดอร์ร็อก
รถ ครับอันนี้เบรกอันเดอร์ร็อกเบรกตึบเลยครับ
กระเด็นออกจากรถเลย
มัน นั่นแหละหัวทิ่มนะครับหัวทิ่มเลย สำหรับเจ้าคันนี้ไม่ธรรมดา ไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่
ลูกกับพี่เนี่ยเนี่ยใช่ ลูกกับพี่เห็นลูกมวย ที่บ้านมู่เลยเหมือนกัน
มาดู
เฮ้ยยูเฮ้ย
อันนี้ตัวแปลงสูบสูบน้ำ
มันละเลยนะบางมูเลย
ต้องเอาออกเลยครับ มาดูครับ สายพานชุดนั่น อันนี้มอเล่อันนี้มอเล่ประมาณนิ้ววะ
สี่ครึ่ง
สี่ครึ่งไอ้ข้างล่างนะ ไอ้ข้างล่างกี่นิ้ว
เอาหก
ข้างล่างหกแล้วทำไมไม่ใส่เจ็ด ขออนุดะเจ็ดแต่รถเลย ข้างล่าง อันนี้เขายังไม่เข้าใจเขาใส่ใส่หกมากับรถเลยครับคันนี้ ไม่แน่ครับจะจะ เป็นแปดก็ได้ครับเพิ่มความแรง ข้างบนสี่นิ้วครึ่งข้างล่างหกครับคันนี้ แต่ไอไอ รถของเซเจนี่อู้แปดแปดนิ้วเลย พอแต่มันแรงแหละ
โอ้หนู
อืม นี่เจ้าของเริ่มเริ่มจะรู้แล้วครับว่าใช้งาน แบบไหนครับเริ่มจะสร้างต่อแล้วครับ
ลือวันเตอร์
ฮะ
ทดลือวัน
พดเคเลย ตอนนี้ เจ้าของเริ่มจะรู้หลักเลยครับเดี๋ยวค่อยทำ ตอนจะมาทำมอลเล่ใหม่เดี๋ยวผมจะมาถ่าย
ไม่มีเวลาเลย
อันนี้งานเยอะงานเยอะ มอลเล่
สบายใจเฮ้ย
สบายสบายครับอันนี้ ครับอันนี้มาชมแค่นี้ก่อนครับ
แต่
แค่พอ
แต่นิสสันไม่ แต่ผมไม่สบายใจ
สังเกต
นี่น่าจะในมันกู
จะก็ไม่สบายใจเอ๊ะว่าง
ถ้าแต่งสวยมันเป็นอย่างนี้แหละระแวงตลอด
แต่ห้องไม่สบายใจเลย
เออเจ้าของไม่สบายใจเลย
นี่ไป เพื่อกล้าเก็บแบบผมกัน
อันนี้อันนี้เมื่อไรจะใส่กิโลเนี่ย
เส้นหนัก
สั่งมายังกิโล
ที่แบบลีลาแบบจะยังเอาหมูเลยสิ
อ๋อเจ้าของเสียดายนะครับเกียโลนี่แย่งกันเลยครับมีเห็นอยู่ชุดหนึ่ง <laughs> ใครตังถึงได้ก่อนครับ
รู้แล้วพาพา
โอ้เจ้าของเครียดเลยนี่นี่นี่
เรื่องเพื่อนพา
ไปแย่งเกียโลเขาไม่ได้ครับ
เรียนท่าลวดเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
ตีว่าใบเปื้อนเอาตีว่าปีเปื้อนแต่กีตาใบเปื้อนโลละ
นะ
จี
เออตกลงราคากันไม่ได้นะครับ
Itu lagi
ไปซื้อเกียร์โลครับ
itu itu taruh kia itu taruh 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 kiwi itu harus
มันดูด
baru
<laughs> คลิปนี้ฝากผลงานเพียงเท่านี้ก่อนครับ มาดูช่างนิดหนึ่งพอแค่นี้ช่างอายครับ ช่างนี้ซุ่มครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับคลิปนี้ เพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความบันเทิงเลย
ตามมาอยู่ในโล
นี่เจ้าของโมโหตัดอันทิ้งเลย
ดังเรียน
โหดมาก
เราอยู่เวลาอย่าง
สุดยอด
เราเรียนฮะ